สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ในช่อง Tz STUDIO นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีของค่าย AIS วันทูคอล นะครับ ซึ่งในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับ จะมาแจกทั้งหมดนะครับ สิบเอ็ด ตัวด้วยกันนะครับ ก็จะมีเน็ตความเร็วนะครับ อยู่ที่หนึ่งกิก สองกิก ห้ากิก สิบกิก และ ยี่สิบสี่กิกนะครับ ส่วนระยะการใช้งานนะครับ ก็อยู่ที่ หนึ่ง วัน เจ็ด วัน หนึ่ง เดือน และสูงสุดนะครับ สามารถใช้งานได้ สี่ เดือนเลยนะครับ ใครที่สนใจอยากจะใช้ส่วนของ เน็ตฟรีของ AIS วันทูคอล นะครับ ก็สามารถดูรายละเอียดในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ และนำในส่วนของมือถือมากดรหัสไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ก็ในส่วนของเงื่อนไขนะครับ ใครที่ อยากจะใช้ส่วนของ เน็ตฟรี AIS วันทูคอล นะครับ จะต้องมีเงื่อนไขนะครับ สาม เงื่อนไขด้วยกันนะครับ หนึ่ง นะครับ ต้องเปิดใช้งานซิมมาแล้วนะครับ ไม่ต่ำกว่า สาม เดือนนะครับ สอง นะครับ ต้องเติมเงินมาแล้วไม่ต่ำกว่า สามร้อย บาทนะครับ และ สาม นะครับ ต้องมีวันใช้งานนะครับ อย่างน้อย สามสิบ วันนะครับ ใครที่มีครบ สาม เงื่อนไขนี้ รับประกันว่าสามารถใช้ได้อย่างแน่นอนนะครับ และก่อนที่จะไปรับชมวิรหัสเน็ตฟรีของ AIS วันทูคอล นะครับ ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกริ่งกันด้วยนะครับ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของรหัสเน็ตฟรีค่าย AIS วันทูคอล ได้เลยนะครับ เน็ตฟรีตัวที่หนึ่ง AIS วันทูคอล นะครับ กดดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน หนึ่งหกศูนย์ สี่เหลี่ยมนะครับ ก็จะเป็นเน็ตความเร็วนะครับ อยู่ที่หนึ่งกิก ระยะการใช้งานอยู่ที่ หนึ่ง วันนะครับ ไปดูตัวที่สองได้เลยนะครับ เน็ตฟรีตัวที่สองนะครับ กดดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เจ็ดสองห้าศูนย์ สี่เหลี่ยมนะครับ ดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เจ็ดสองห้าศูนย์ สี่เหลี่ยมนะครับ ก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่หนึ่งกิก ระยะการใช้งานอยู่ที่ หนึ่ง วันนะครับ ไปดูตัวที่สามได้เลยนะครับ เน็ตฟรีตัวที่สามนะครับ กดดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เจ็ดศูนย์ศูนย์ห้า สี่เหลี่ยมนะครับ ดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เจ็ดศูนย์ศูนย์ห้า สี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่สองกิก ระยะการใช้งานอยู่ที่ หนึ่ง วันนะครับ ไปดูตัวที่สี่กันได้เลยนะครับ เน็ตฟรีตัวที่สี่นะครับ กดดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เก้าเจ็ดหกศูนย์ สี่เหลี่ยมนะครับ ดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เก้าเจ็ดหกศูนย์ สี่เหลี่ยมนะครับ ก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่ หนึ่งกิก ระยะการใช้งานอยู่ที่ เจ็ด วันนะครับ ไปดูตัวที่ห้ากันได้เลยนะครับ ตัวที่ห้านะครับ กดดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน หนึ่ง หกหนึ่ง สี่เหลี่ยมนะครับ ดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน หนึ่งหกหนึ่ง สี่เหลี่ยมนะครับ ก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่สองกิก ระยะการใช้งานอยู่ที่ เจ็ด วันนะครับ ไปดูตัวที่เจ็ดกันได้เลยนะครับ เน็ตฟรีตัวที่เจ็ดนะครับ กดดอกจันเจ็ดแปดแปดดอกจันสี่หนึ่งหนึ่งสามสี่เหลี่ยมนะครับ ก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่หนึ่งคลิก ระยะการใช้งานอยู่ที่เจ็ดวันนะครับ ไปดูตัวที่แปดกันได้เลยนะครับ เน็ตฟรีตัวที่แปด กดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดสี่เจ็ดสี่เหลี่ยมนะครับ ดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดสี่เจ็ดสี่เหลี่ยมนะครับ ก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่หนึ่งคลิก ระยะการใช้งานอยู่ที่หนึ่งเดือนนะครับ ไปดูตัวตัวที่เก้ากันได้เลยนะครับ เน็ตฟรีตัวที่เก้านะครับ กดดอกจันเจ็ดแปดแปดดอกจันสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมนะครับ ดอกจันเจ็ดแปดแปดดอกจันสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมนะครับ ก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่ห้ากิก ระยะการใช้งานอยู่ที่หนึ่งวันหนึ่งเดือนนะครับ ไปดูตัวที่สิบกันได้เลยนะครับ เน็ตฟรีตัวที่สิบนะครับ กดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเก้าศูนย์ห้าแปดสี่เหลี่ยมนะครับ ดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเก้าศูนย์ห้าแปดสี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่สิบกิก ระยะการใช้งานอยู่ที่หนึ่งเดือนเต็มนะครับ ไปดูตัวที่สิบเอ็ดตัวสุดท้ายกันได้เลยครับ เน็ตฟรีตัวที่สิบเอ็ด กดดอกจันเจ็ดแปดแปดดอกจันสามแปดศูนย์เก้าสี่เหลี่ยมนะครับ ดอกจันเจ็ดแปดแปดดอกจันสามแปดศูนย์เก้าสี่เหลี่ยมนะครับ ก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่ยี่สิบสี่คลิกนะครับ ระยะการใช้งานอยู่ที่สี่เดือนนะครับ สามารถรับเน็ตฟรีตัวนี้นะครับ ได้เดือนละแปดกิกเลยนะครับ ก็ลองใช้กันดูนะครับ ใครได้ตัวไหนก็ลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มาแจกในส่วนของรหัสเน็ตฟรีเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ และไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สำหรับในคลิปนี้ สวัสดีครับ